ในโลกออนไลน์ฮือฮากันมากนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารเผยสาเหตุที่ให้ครูนักเรียนแต่งกายตามเพศสภาพครับ อนุญาตให้แต่งกายตามเพศสภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำภูนายณัฐณชัยเบี้ยวเก็บ อนุญาตให้นักเรียน LGBTQ+ แต่งกายตามเพศสภาพได้ เพื่อให้นักเรียนได้เป็นตัวของตัวเอง มีความสุขในการมาเรียนและสร้างความเท่าเทียมทางเพศ โดยก่อนอนุญาตทางโรงเรียนจะเชิญพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเด็ก มาพูดคุยทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ถ้าผู้ปกครองยอมรับได้ก็จะเซ็น เอ็ม โอ ยู เป็นข้อตกลงร่วมกัน ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนชายขอแต่งตัวเป็นหญิง สาม คนครับ โดยเด็กสามารถสวมเครื่องแบบไว้ผมยาว ติดกิ๊บผูกโบได้เหมือนนักเรียนหญิงทุกอย่าง และมีนักเรียนหญิงมาขอตัดผมสั้นประมาณ สิบ คน และล่าสุดผู้อำนวยการยังอนุญาตให้ครูเมย์ ครูเมย์เป็นครูสอนภาษาไทยนะครับ นางสาวปทุมพรจันทรักษ์ ซึ่งเดิมครูเมย์สวมกระโปรงมาสอน แต่ในปัจจุบันสามารถแต่งกายด้วยชุดทำงานชายได้ เพื่อให้ตรงตามอัตลักษณ์ทางเพศ เชื่อว่าการแต่งกายไม่ได้ลดทอนศักยภาพคน และไม่มีอะไรเสียหายต่อการปฏิบัติหน้าที่ และในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันแรกที่ครูเมย์ได้นุ่งกางเกงมาสอน ครูสอนที่นี่มา หก ปีแล้ว เด็กๆชมกันเกลียวว่าครูหล่อมาก เมื่อครูเดินเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนก็พร้อมใจกันปรบมือให้ ส่วนเพื่อนครูก็มาแสดงความยินดีกับครูเมย์เช่นกัน บางคนซื้อเสื้อทำงานชายให้ครูเมย์เป็นของขวัญด้วย ครูเมย์บอกว่าการได้เป็นตัวเองนั้น สามารถเพิ่มพลังในการทำงานได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย